อยากเห็นว่าล่ะ
เอาละพี่
กูเริ่ม
โดน
รับด้วยนะรับด้วยรับด้วย
ต่อยเลยโดนต่อยโง่เลย
เดี๋ยวกูหักก็ เอาเลย
วาย
เอาเลย
เอาเลย
อาการนี่มึง
หักขานี่เลย
ทำเกินใหม่เลย
เอ้ย
ไอ้ไม่มี damage แล้วไม่มี damage แล้วไม่เจ็บเลย กูค้างมาดิ
อ๋อไม่มี damage เลย เอาเลย
ทีโพสได้ไหม
หักไปเลย ลุงดำ เกิดอะไรขึ้น ไอ้เชี่ยเดียวตันกิโลไฮ
มันก็จะประสานวิญญาณ
ไหนวะบีม
ชื่อโง่จังว่าปอนโอ้อย่าพูดชื่อโง่ๆแบบนั้นได้ป่ะ
ดึง
ปอนต้องพูดว่าพยัคฆ์พิวากลางเข้าใจไหม
ไหนบีมกดสะท้อนมันกี่วิ
เอ้ยมาปอเอ้ยพี่บีมา
สะท้อนแล้วสะท้อนแล้วกดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกันได้
มีเรตูซีโร่ กดแล้วบอกด้วยถ้ากดแล้วบอกด้วย
กดแล้วกดแล้ว
กูอยากเห็นหนังสือ
โอเคตายอยู่ดีแหละ
กูอยากเห็นหนังสือคลานอ่ะหนังสือคลานอ่ะโอ้ยเหี้ยเอ้ยเหี้ยเปิดแปดประตู
ว่าไงยังวะ เอา
ฟังกันในน้องตนก็เลย
เนี่ย ต่อยดิ เดี๋ยวแป๊บนึงกูนะ ต่อยน้องบอลเลย ต่อยเลย โอล่าก็เลยบูด้าก็เลย
กูไม่รีคุยอะไรวะ
<laughs> น้องยืนรับปีเลย
ไอ้ก่อน หน้านั้นก่อนหน้านั้นไอ้ก่อนที่จะรีเควมเราต้องเช็ค skill หนึ่งใส่เองก่อน
อุ้ย
โอเค
แรงจังวะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้เหี้ยนี่
พี่ฆ่าไม่ได้พี่ฆ่าไม่ได้
เฮ้ยไม่ตายว่ะ
พี่ฆ่าไม่ได้พี่ฆ่าไม่ได้พี่ฆ่าไม่ได้
บ้ากลาง
อาตีพยัคฆ์คำรามแบ็คครับ
เฮ้ยบอลบอกชื่อผิดแล้วบอล เมื่อกี้ไม่ลงเหนียว
เจอโน่
น้องก็
น้อยต่างหาก
ให้ยิงได้ปัวเนี่ยปได้เก็บเต็มเลยว่ะไม่ตาย โอ้
ปอนว่าปอนมันชื่อว่าพยัคฆ์ยุวากลางค่ะ
ไอ้กุยตาก็สงสัยว่าแบบนะไอ้เดเวอร์สามารถบีบคอโจโรโน่ได้ปะ
ปอนต้องเรียกอย่างนั้น เรียกชื่อ ปอนทีหลังปอนต้องเรียกว่าพยัคฆ์ยุวากลางเข้าใจไหม
1,000,000%ก็ทำไม่ได้โอเค ฮีโร่
ปอนใจเย็นปอนใจเย็นปอนค่อยฟาร์มปอนใจเย็นนี่เขาทำคลิป เก็บความรู้ให้เด็กๆรู้เลย
ได้ได้ได้
อ่ะครั้งบีบคอเลยครั้งบีบคอ
เอาโจโรโน่มายำ
ไม่เป็นไรเลยเหรอ
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
บีบคอไม่ได้
บากระ
สกิลสาม
เอ้ยป้าลองโจโนโน่รีคุยแบบนี้เพื่อนกูอยากรู้ว่าถ้ากูจับมึงทุ่มได้ป่ะตอนนี้มึงบูด้าอยู่อ่ะบูด้าใส่คลังดูดิบูด้าใส่คลังแล้วกูลองจับมึงทุ่มได้ป่ะ
เอาบูด้าไป เอาบูด้าไป
กูอยากรู้
ไอ้สัส เดี๋ยวโนเอียง
เอาแล้วมายืนก่อนครั้งแล้วมายืนก่อน
เลี้ยงเมียวเอียง
อะไร
มูดาเราฝึก มูดา
แล้วเพลงตีมแม่งขึ้นอยู่โคตรเหี้ยเลย
โอ้
ต้องดูเลย
ยืดบากดอกคนนี้
มาหนึ่ง สอง สาม เฮ้ยพี่ไม่ได้กดเลยกดไม่ทัน
อ๋อบอกเองหนึ่งสองสาม
เอออะไรพี่กดไม่ทันเลยครับ เดี๋ยวพี่นับหนึ่ง สองสามกดเลย มันเป็นพร้อมกันไม่ได้จริงๆเหรอ
แต่ตรงกันข้ามมันสามารถใช้ท่าฟรี
เมื่อไห ร่จะตรง
เราอะไรเป็นสัญลักษณ์ดี
คิวได้
ไอ้ปอนนับดินับ1
วะครับ
ถึง 3ดิปอนนับ 3ผู้กด
ไอปอนนับถึง
หนึ่ง
เลยนะ
สองสามปุ้ม
มันกดแล้วไม่ติด
ตู้ มันพร้อมกันไม่ได้จริงๆเลยว่า
ไอ้ตาไอ้ มาร์กเองเร็วขนาดไหนกันเชียววะ
มูดาดัมมี่
น้องปอตายแน่
แล้วพี่จะมูดาครั้งต่อ <laughs> ไม่ได้โอ้โหมูดาไม่ได้ครั้ง <laughs> เออใช่
หายเลยเหรอ
skill หายเลย โอเคครั้งหักดัมมี่ตอนนี้เดี๋ยวพี่อยากดัมมี่กาไก่ทีนึง <laughs>
ไม่มันหักได้หักได้หักซ้ำได้
เออ ไม่กลางหักตัวนี้แหละเดี๋ยวพี่จะหักแบบตอนมันลอยขึ้นไปอ่ะ
เนี่ยนะ
เออหักเลย
อี
ไม่ได้วะ
โมเดลอยู่ที่ค้าง
<laughs> ล็อกไม่ได้ตอนมันลอยขึ้นไป ต่อไปอะไรดีครับเทคต่อไปเทคต่อไป
จิโร่ ครอบครัวเป็นตระกูลขายถ่านในฌาปนกิจให้
เรามาดูนะครับ
อะ อะไร
ไอ้บอลหยิบโลไก่ไปนี่แล้วกลางมุกเองนี่แล้วให้กอนหักดีกว่า
ไอ้โสมนะ ไอ้โสมนะ
พอหักไม่ได้เว้ย
ความทรงจำเก่าในเซลล์ในแบบอดีตอะในยุคดึกดำบรรพ์ที่กูเคยโดนไล่ล่า
ไอ้ ตา
อะไร
มันปีอะไรเราดูดิ
ขอหนึ่งเย อะไรวะนั่น
โคตรเหี้ยเลย
โคตรน่ากลัวเลยบอล
เห็นไม่เห็นจะเหมือนในเรื่องเลย
นี่ต่อยจานไก่นี่ นี่คุยน่ะต่อยจานไก่
เฮ้ย
เดี๋ยวก็เอ็กโพชั่นเลย
เพื่อ
เออบอลฟาร์มแต้มก่อนง่ายง่าย
โคตรเชี่ย
แม่งโยนลงนู่นเลย
ไอ้เหี้ย skill แรงที่ผ่านเลย skill แรงมากโยนลงไป
หย่อนลงไป
โอ้ยไม่ได้ตกใจ
ไอ้ครั้งเรากดสะท้อนที่พี่สงสัยว่ะเอา
ไอ้ฟิล์มจับหย่อนอีกพี่จับหย่อน
ไม่ไอ้เดี๋ยวดิ
โคตรเหี้ยเลย ทุ่มข้ามหัวไงบิว
Amogus.